วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง Logistic Location and selection กันนะครับ
โรงงานสอเอ้ยงานสแตนเลสจอเอ้ย
รถที่เรากลับวันนี้นะครับคันนี้โอ้ยเหี้ยร้อน
ผมนี่หล่อจริงๆเลยนะครับเนี่ยมีคนมาถ่ายให้ด้วย สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับพวกเรามาอยู่ที่บริษัทจอสกุลช่างจำกัดนะครับ อยู่ที่เขตหนองจอกเป็นโรงงานสแตนเลสนะครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันครับเนี่ย
วันนี้เนี่ยเราจะพามาทัวร์โรงงานนี้บวกกับให้ความรู้เล็กๆน้อยๆแต่ว่าเราจะให้ความรู้เรื่องอะไร เรายังไม่ spoil เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ไปครับ
Let's go
อ่ะแล้วคุณรู้ไหมว่าจุดประสงค์ที่เรามาวันนี้เรามาทำอะไรครับ
วันนี้เนี่ยเรามาเหมือนกึ่งทัศนศึกษาเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง Logistic Location Selection ครับ
โอ้โหคุณพูดงี้แสดงว่าคุณต้องมีความรู้ใช่ไหม
ผมบอกเลยว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้าโอ้ย
จริง ๆ แล้วเนี่ย เมื่อกี้ผมแค่ล้อเล่น
ผมว่าแล้ว
คือจริง ๆ แล้ว Logistic Location Selection เนี่ย คือการพิจารณาปัจจัยต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับสถานที่ตั้งของโรงงาน แล้วมีผลต่อการดำเนินงานของโรงงานนั้นๆ ตั้งแต่การนำปัจจัยการผลิตเข้ามาสู่โรงงานไปจนถึงการกระจายสินค้าสำเร็จรูปให้แก่ลูกค้าเลย
อืมครับผม
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละ
คุณรู้ไหม
ไม่รู้เอ้า
เอ้า ว่าปัจจัยในการเลือกทำเลที่ตั้งของโรงงานเนี่ยมีกี่ระดับ
ผมเนี่ย จริงๆ ผมก็เรียนมาเหมือนกัน คุณคิดว่าคุณเรียนมาคนเดียวหรือไง ผมขอตอบว่า3
มั่ว
อ้าว
มันมีสี่ระดับครับ
อ๋อ แล้วมีอะไรบ้างครับเนี่ย
หนึ่งเลยระดับนานาชาติระดับภาคระดับชุมชนแล้วก็ระดับพื้นที่ครับผม
อ๋อ อ๋อ แล้วโรงงานนี้เนี่ยเขาพิจารณาถึงระดับไหนเป็นหลักเหรอครับ
ระดับพื้นที่ครับ
คุณรู้ได้ยังไงเนี่ย
ผมไปวิเคราะห์มาแล้วเนื่องจากว่าหนึ่งโรงงานเนี่ยเลือก ในพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่เพราะว่าเป็นโรงงานทำสแตนเลสมันต้องมีการเก็บพวกสต็อกสินค้าที่เป็นสแตนเลสครับ
อ๋อ อ๋อ
สองครับเรื่องเขาให้คำนึงถึงชุมชนรอบข้างครับ คุณลองสังเกตมาสิเวลาเราเข้ามาเนี่ยโรงงานเนี่ยตั้งอยู่ในซอย
อ๋อ
แล้วมีหญ้าล้อมรอบทำให้ดูดซับเสียงได้แล้วก็ต่อเนื่องในการกฎหมายควบคุมมลพิษทางเสียงและข้อสุดท้ายครับโรงงานเนี่ยตั้งอยู่ใกล้นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังเรื่องการขนส่งสแตนเลสอะไรพวกนี้จึงสะดวกสบายมากครับผม
อยู่ อ๋อ อ๋อเขาพิจารณาทั้งถึงกฎหมายระบบโลจิสติกส์แถมการอยู่ใกล้นิคมอุตสาหกรรมเนี่ยยังสามารถหาคนงานได้ง่ายอีกต่างหาก โอ
โอ้ย้ ถูกต้องแล้วครับคุณเข้าใจอย่างนี้ผมภูมิใจในตัวคุณมาก
ขอบคุณครับ โอ้โห เสียงดังจริงๆขณะที่เราถ่ายอยู่เนี่ย ก็ยังมีเสียงดังเข้าคลิปนิดหน่อยขออภัยนะครับ โอ้ย
แต่ว่า เนื่องจากว่ามันอยู่ห่างไกลชุมชน เขาเลยไม่ได้รับผลกระทบนั่นเอง
ถูกต้อง
ก็อย่างที่เพื่อนสองคนที่แล้วพูดนะครับว่าโรงงานแห่งนี้อยู่ใกล้แหล่งอุตสาหกรรม ก็จะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องต่อไปที่เราจะพูดนะครับ ก็คือเรื่องปัจจัยในการเลือกทำเลที่ตั้งโรงงาน ข้อแรกเนี่ยก็คือเรื่องความสะดวกในการหาแหล่งวัตถุดิบ ข้อ2เนี่ยก็คือความสะดวกในการหาแหล่งแรงงาน ข้อ3เนี่ยอยู่ใกล้ตลาด ข้อ4เนี่ยอยู่ใกล้แหล่งพลังงาน และข้อ5เนี่ยความสะดวกในการขนส่งครับ
นอกจากนี้นะครับยังต้องดูในเรื่องของสภาพภูมิอากาศว่าเหมาะสมไหมนโยบายของรัฐเป็นยังไงในเรื่องของภาษีการแข่งขันและการกำจัดของเสียอีกครับ
แม่หลังจากที่ฟังมาผมคิดว่าจริง ๆ ที่พวกเราพูดเนี่ยก็มีเหตุผลนะ แต่ผมว่าเราไปถามจากเจ้าของโรงงานตัวจริงกันเลยดีกว่า
โอเคงั้นไปกันครับ
ไปกันไปกัน มีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษไหมครับทำไมถึงเลือกทำเลที่ตั้งโรงงานเป็นตรงนี้ล่ะครับ
เหตุผลพิเศษไหมก็ ไม่มีเหตุผลอะไรครับ ก็คือปกติแล้วเนี่ย เรามีที่ตรงนี้นะครับ ก็เลย มาจากที่เปล่าของเราที่ซื้อไว้ก็เลยมาทำโรงงานที่ตรงนี้นะครับ โดย เหตุผลว่าทำไมมาตรงนี้มันก็ จริงๆมันก็มีส่วนหนึ่งเพราะว่าตรงนี้มันก็ห่างไกลจากบ้านคนหน่อยหนึ่งเพราะ
เป็นพื้นที่ใช้เสียงใช่ไหม
อุตสาหกรรมของเราเนี่ยใช่ครับมันก็มีบางงานที่อาจจะมีเสียงบางดังบ้างนะฮะเราก็เลย มาอยู่ณตรงนี้ แล้วตรงนี้ดีอย่างหนึ่งก็คือมันเขต สามเซา แล้วมันจะเป็นของอุตสาหกรรมเขาเรียกอะไร EEC นะครับ EEC มันได้รับยกเว้นว่าจากพื้นที่สีเขียวธรรมดาเนี่ย กิจกรรมบางอย่างมันสามารถ ขอรงสีได้นะครับคำว่ารงสีก็คือ มันสามารถอุตสาหขออนุญาตใบประกอบอุตสาหกรรมได้นะครับ บางทีเราไปสร้างในกรุงเทพไปอะไรพวกนี้การที่จะออกใบอนุญาตโรงงานเนี่ยมันออกไม่ได้ นะครับ ซึ่งตัวนี้มันเหมาะอย่างนึงก็คือมันเป็นเขตอุตสาหกรรมพิเศษ EEC
แต่ว่าช่วงเริ่มต้นก็คือเริ่มต้นมาจากการพิจารณาปัจจัยทางด้านพื้นที่ว่าเรามีที่เปล่าตรงนี้ ซึ่งมีขนาดใหญ่เพียงพอต่อการตั้งโรงงาน
ใช่
แล้วก็
ใช่ครับ
ห่างไกลชุมชนด้วย
ใช่ครับ
โอเคครับผม
แล้วก็ มันสามารถ ต่อยอดได้นะครับ ว่า
อ๋อ
อาจจะขยายได้อีกอะไรเงี้ยครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับ
ต่อมานะครับจะมาพูดถึง การวิเคราะห์ปัจจัยการเลือกทำเลที่ตั้งนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 4 ข้อดังนี้นะครับ1ครับก็คือการให้คะแนนนะครับ2ก็คือเปรียบเทียบกับค่าใช้จ่ายนะครับ ขั้นตอนที่ 3 ก็คือการเปรียบเทียบกับ จุดคุ้มทุนครับผม และขั้นตอนที่4นะครับจะเป็นการเปรียบเทียบระยะทางครับ แต่ในที่นี้นะครับเราจะเลือกใช้เป็นวิธีที่1นะครับก็คือการให้เกณฑ์ให้คะแนนครับผม แล้วก็จะกำหนดปัจจัยต่างๆนะครับ แล้วแต่สถานที่นั้นสิ่งสภาพแวดล้อมตรงนั้นว่าจะกำหนดปัจจัยเท่าไหร่ครับ แล้วก็เป็นการกำหนดน้ำหนักนะครับของตัว ปัจจัยนะครับ แล้วก็มี2ทำเลให้เราเลือกนะครับ แล้วก็เอาคะแนนตรงนั้นมาคูณกัน แล้วก็จะได้เป็นค่า ปัจจัยในการตั้งโรงงานตรงนั้นขึ้นมาครับ ขอบคุณครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปพาทัวร์โรงงานสแตนเลสจอสกุลช่างจำกัดนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้จากพวกเราไปไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ
สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อน